สวัสดีค่ะ วันนี้ วันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2562 โอ้ย 2564 ค่ะ เทปแรกของการแบบทำวิดีโอ capture มาลงนะคะ ก็ตื่นเต้นนิดหน่อยค่ะ ก็ตัวแรกที่วันนี้กลุ่มได้สแกนหุ้นออกมาได้ประมาณ 6 ตัวนะคะ ตัวแรกที่นำเสนอก็คือ Week and Hook นะคะ Week and Hook เนี่ยมีสัญญาณกลับมาแต่ยังไม่ถึงขนาดกลับตัวนะคะ ก็จะมีแนวต้านที่ประมาณแนวต้านแรกก็คือ2.50 บาทที่วันนี้ขึ้นไปแล้วเบรกไปได้หน่อยแล้วถอยลงมานะคะ แต่ถ้าข้ามได้เนี่ยถือไปขาย2.70 บาทค่ะ เบาๆ ตัวที่ 2 นะคะ SVOA ตัวนี้เล่นมา 3 วันแล้วค่ะ ก็จะมีแนวต้านที่อยู่ที่บาท 38 นะคะ ช่วงนี้ตอนนี้ปิดบาทต้านแรกบาท 38 ข้ามได้ก็รอไปขายบาท 45 ค่ะ แต่ถ้าเล่นเร็วๆนี่น่าจะได้เห็นบาท 45 วันเดียวค่ะ แนวรับ ถอยลงมา time frame 60 นาทีมาดูแนวรับนะคะ ย่อมาประมาณบาท 30 บาท 31 เนี่ยค่ะ เป็นแนวรับแรก ถ้าหลุดก็มารับบาท 26 ค่ะ ตัวต่อไปตัวที่ 3 นะคะ คูนี่ดีดขึ้นมาวันแรกเลยค่ะ ไม้เดียวเปี้ยงแล้วก็ยืนไซด์เวย์ออกข้างนะคะ ประมาณนี้ถ้าย่อลงมาไม่หลุด 86 ตังค์นี่น่ารับค่ะ แล้วก็แนวต้านอยู่ที่แนวต้านนี้มองที่ประมาณบาทหนึ่งเลยค่ะ บวกลบบาทหนึ่งเป็นแนวต้านค่ะ คูนี่ขายพัดลมนะคะ ตัวต่อไป CKP CK Power มีสัญญาณซื้อมา วันที่เห็นเต็มๆวันนี้วันแรกค่ะ ก็จะมีแนวต้านที่4บาท68 แล้วก็4บาท96 ค่ะ แล้วก็ ถอยมาไม่หลุดแถวแนว4บาท46 ซื้อได้ค่ะ ย่อลงมาแนวนี้ซื้อได้ค่ะ4บาท46 4บาท52 เนี่ยค่ะ ซื้อได้ ตัวต่อไป CRANE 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 โอ้โห เครนเพิ่งเล่นมาวันแรกนะคะ เบรกแนวต้านแรกมาละลุ้นแนวต้านต่อไปก็ประมาณ ต้านต่อไปบาท62ค่ะ เครน บาท62ถึงบาท68ค่ะ ตัวต่อไป BDMS อันนี้ลุ้น break trend นะคะ เล่นแนว follow buy ค่ะ ถ้าข้ามเส้นกด trend line นี้ไปได้นะคะ follow buy ลุ้นทะลุ ต้านก็ประมาณ 21.7 ก็ประมาณ50 ตังค์ แล้วก็ข้ามได้นี่ไปรอลุ้นขายแถวแถว 22.5 ถึง 22.70 บาทค่ะ แต่เล่น BDMS นี่จะขึ้นไปมาแบบเยอะๆนี่ต้องแบบมีกองทุนช่วยค่ะ ต้องใช้วอลลุ่มเยอะๆหน่อยค่ะ ถึงจะขึ้นได้ ก็เล่นประมาณอาจจะแบบขึ้นไปเนี่ย ยืนได้ 21.5 ต้านอีกทีอาจจะเป็น 22 บาทก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้สแกนจริงๆเราสแกนได้หลายตัวนะคะ แต่ว่าสแกนติดจริงๆ ก็แบบว่าคัดมาสัก6ตัวที่แบบต้นเทรนต้นทางหน่อยค่ะ ส่วนหุ้นตัวอื่นเนี่ยก็ไปแบบไปเยอะละ ก็จะเหลือประมาณสแกนประมาณต้นเทรนประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ